ในโอกาสที่มามติชนปีนี้เนี่ย
ครับ
ในฐานะที่เป็นนักการเมืองด้วยอยากให้ประเมินภาพของการเมืองปี 2567 ว่าการเมืองปีนี้มันจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะในวันที่อภิปรายงบเนี่ยก้าวไกลเขาประกาศเลยบอกว่าเรามาเพื่อชนะ
ครับ ครับ ครับ
น่าสนใจว่าหลังจากนี้เนี่ย จุดยืนของแต่ละพรรคหรือว่าที่ทางของแต่ละพรรคจะเป็นอย่างไรอย่างไทยสร้างไทยนี้หลังจากเขาประกาศแบบนี้เราจะยังไงต่อ
คือก็ต้องเรียนบอกว่าเราก็ต้องทำตามมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนของเราก็คงต้องอยู่กับก้าวไกลแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชัดเจนครับ
ครับ
ว่าเราเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ยังเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ยังเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับแล้วก็สถานการณ์การเมืองในภาพในปี
ครับ
67เนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนบอกว่า1ตอนนี้ก็มีการขยับของสว ที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกในการที่ไม่ลงมติเนี่ยนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็มีการขยับที่เป็นสัญญาณที่สำคัญพอสมควรแล้วก็ผมคิดว่าในก่อนปิดประชุมสภาในเดือนเมษายนเนี่ยในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็คงมีการยื่นญัตติในการที่อภิปรายไม่ไว้วางใจอีก
ครับ โอ้
ถูกไหมครับยังไงก็ต้องมีของ สมัยประชุมนี้
ครับ
ถูกไหมครับ ลำดับที่3เนี่ย11 พฤษภาคมสวก็ต้องสิ้นอายุไปแล้ว
อันนี้น่าสนใจครับ
ถูกไหมครับเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ในระหว่างช่วงเดือนมีนาเมษาก็ต้องมีการกระบวนการสรรหาสวที่จะต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองในภาพรวมว่ากระบวนการตรงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเพราะว่า 11 พฤษภาคมเนี่ยสวเมื่อ ไม่ได้หมายความว่าสวสิ้นอำนาจนะครับสวถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงรักษาการแต่อำนาจในการโหวตนายกสิ้นสุดไปแล้ว
ยังมีอ๋อสิ้นสุดไปแล้ว
วันที่ 11 พฤษภาคมเนี่ยสิ้นสุดไปแต่อำนาจในการให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระต่างๆถ้าเกิดว่าสวยังเลือกตั้งเข้ามาไม่ครบ
ครับ 67 ครับ
ก็ยังมีอำนาจอยู่ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันจะทำให้กระบวนการทางด้านการเมืองเนี่ยเปลี่ยนแปลงพอสมควรแล้วความเป็นอิสระของสภาผู้แทนราษฎรเองในการเลือกนายกก็จะมากขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ใช่ ครับแสดงว่าจุดที่สวชุดเนี้ยที่อยู่มา5ปีกำลังจะหมดอำนาจไปแล้วมีชุดใหม่เข้ามาเนี่ยในมุมคุณฐากรมองว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองหมายถึงว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนทางดุลอำนาจทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่คู่ขนานกันไปก็มีข้อสังเกตบอกว่า ชุดใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันต้องผ่านการคัดกันเองเลือกกันเองซึ่งจุดนี้มันจะมีโอกาสที่ทำให้คนแม้จะไม่ได้ออกนามแต่อาจจะมีจากพรรคการเมืองมาก็ได้มันจะทำให้ดุลอำนาจต่างๆเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ใช่ครับ เปลี่ยนไปแน่นอนครับเปลี่ยนไปแน่นอนแต่เป็นแต่ว่าหนึ่งก็คือ
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือมันจะต้องได้ 95% ซึ่ง 95% เป็นการรับรองแล้วสวชุดใหม่ถึงจะเข้าทำงานได้ถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้กระบวนการในการรับรองเนี่ยถ้า 11 พฤษภาคมมันอาจจะสิ้นสุดถึงเดือน กรกฎาสิงหาก็ได้
ครับ
ซึ่งสวชุดเดิมเนี่ย
อืม
ยังคงทำหน้าที่อยู่แต่ทำหน้าที่นี้เลือกนายกไม่ได้แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม ซึ่งไอ้นี่สำคัญ
หลังวันที่ 11 พฤษภาคมถูกครับ
อ่า
เลือกนายกไม่ได้แล้วซึ่งกระบวนการในการการเมืองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทันที
ครับ
เนื่องจากว่าอาจจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
ปรับครม.หรือเปลี่ยนแปลงตัวนายกเปลี่ยนแปลงอะไรได้หมดทุกอย่างถูกไหมครับเพราะว่า
อืม อืมครับ
อยู่ในอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวแล้ว
ครับอันนี้มันเกี่ยวกันหรือเปล่ากับกระแสข่าวที่ออกมาในระยะเวลาใกล้เคียงกันก็เลยบอกว่ารัฐบาลนี้อยู่ยาวนะ
ใช่ก็ค
<laughs> เอออันนี้ประเมินยังไงประเมินยังไง
งอัน นี้ผมประเมินก็คงแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ
เออ ครับ
ในมุมมองของพรรคฝ่ายค้านเราก็ทำหน้าที่
อ่า
ของเราเต็มที่ถูกไหมครับแต่ในมุมมองของรัฐบาล314เสียง
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็เป็นเสียงของสสที่มีอำนาจเต็มที่อยู่แล้วถูกไหมครับในส่วนนั้นเขาก็มีเสียงเกิน
ครับ อืม
แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของภาคประชาชน
อืม
ที่รับฟังการอภิปรายต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ประชาชนจะกดดันหรือจะทำยังไงในการที่จะทำให้รัฐบาลกลับมาคิดในมุมมองของพรรคฝ่ายค้าน
อืม อืม
ที่อภิปรายไปอันนั้นก็เป็นส่วนของประชาชนแต่ถ้าโหวตเมื่อไหร่ก็ต้องเรียนว่าเขาชนะเราอยู่แล้ว ถูกไหมครับ
อืมใช่
โหวตยังไงก็เขาชนะเพราะว่าเขา314 ของเราเอ๊ะก็ประมาณสัก180 182 อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ อืม อืม ครับ67ในมุมคุณฐากรเนี่ยคิดว่าการเมืองจะเสถียรจะนิ่งไหมหรือว่ามันจะมีอะไรที่ต้องจับตาอีกตลอดปีนี้ครับ
คืออยากให้จับตาก่อนวันที่ 11 พฤษภาคมเนี่ยก
อ๋อสวเล่ยโอเค
อนที่สวจะครบวาระเพราะฉะนั้นสัญญาณที่ออกมาในวันนี้นะครับในวันนี้ที่ออกมาสวเริ่มขยับใหม่อีกรอบหนึ่งที่จะเปิดยื่นญัตติ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่สำคัญว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นอีกทำไมต้องอภิปรายในครั้งนี้ถูกไหมครับแล้วก็มันก็จะไปสอดรับกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสสอีก
อ่า สัญญาณ โอเค
ยังไงก็สิ้นรัฐบาลสิ้นสภาหมายถึงว่าในวาระการประชุมนี้
อืม อืม
ผมคิดว่าพรรคฝ่ายค้านก็ต้องยื่นอยู่แล้ว
โอเค
ถูกไหมครับ
ได้ครับกลับมาในมุมไทยสร้างไทยบ้างคุณฐากรครับฝุ่นหายตลบหรือยังตอนนี้
ครับ คือผมก็เรียนนะครับว่าก็ ผมคิดว่าเรายังเอาอยู่พรรคไม่ได้แตก
ไม่แตกนะ
ไม่แตกครับยังเอาอยู่แต่เป็นแต่ว่าวันนี้ที่
ครับ
ผมลาออกจากเลขาธิการพรรคเนี่ย
อืม
เป็นการแสดงความรับผิดชอบของเรา
ครับ
ที่ในการโหวตในครั้งนี้
อืม
เราไม่สามารถที่จะควบคุมสมาชิกพรรคของเราได้เนื่องจากว่าสมาชิกพรรคของเราเขาก็มีเหตุผลซึ่งผมคุยกับเขา3ครั้งแล้วอย่างที่ผมขึ้นเขียนใบลาออก
ครับ อืม อ๋อ
ผมเชิญเรียกประชุมที่ห้องผมเลย
คุย 3 ครั้งเลย
3ครั้งเพราะว่าตอนแรกก็คุยกันทั้งหมด6คน
อ๋อ ครับ
ก็บอกว่าจะขอให้เป็นไปตามมติพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
อ่า
เพราะว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านแจ้งว่าเราจะต้องโหวตไม่รับหลักการนี้ถูกไหมครับซึ่ง3คนรวมผมด้วยก็บอกว่าเราเห็นชอบแต่อีก3คนหลังเนี่ยเขาก็มองว่า
อืม อืม
เมื่อประชาชนในพื้นที่ เห็นว่าเขา งบประมาณเนี่ยมันติดขัดตรงที่ว่ามันติดขัดมาตั้ง6
อืม
เดือนแล้ว
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราไม่โหวตให้เนี่ยไม่รับหลักการเนี่ย จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขามองกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็ส่งสัญญาณมาถึงเขา
อืม ครับ
มันจะส่งผลกับการคะแนนเสียงของเขาที่จะมีการเลือกตั้งในครั้งต่อไปอันนี้เขาชี้แจงเราแต่ผมก็บอกว่าตรงนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าหลักการใหญ่ก็คือเราต้องทำตามมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ออกมา
อืม อืมอืม
ก็ขอร้องเขาเขาก็กลับมาคิดแล้วเขาก็กลับมาแจ้งผมใหม่บอกว่าผมขอเถอะ
อ่า ครับ อืม
ครั้งนี้ผมขอโหวต รับหลักการได้ไหมครับ
ครับ
ผมก็บอกว่า มันไม่ได้จริงๆก็อธิบายไปใหม่
อืม อืม
จนครั้งที่3ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า คุณจะทำอย่างนั้นผมขอร้องคุณ อย่าอยู่ในห้องประชุมอยู่ไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับแล้วนั่งอยู่ในพรรคไทยสร้างไทยไม่ได้ตอนที่จะโหวต
ครับ อืม
ถ้าจะโหวตไม่รับหลักการตามของเราก็ให้มานั่งในพรรคไทยสร้างไทย ใช่ไหมครับผมก็ยื่นคำขาดอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
ซึ่งตรงเนี้ย เขาก็ไม่มานั่ง
อ่า
วันที่โหวตนะครับไม่เข้ามานั่งในพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งผมก็รู้ว่าเขาหายไปตรงไหนถูกไหมครับเพราะว่าเราบอก
อ๋อ
ไม่ให้อยู่ในห้องประชุมแล้วถ้าเกิดว่าจะโหวตขัดกับมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านถูกไหมครับ
ครับ อืม
ก็เป็นไปตามนั้น
ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่ก็คุยกันไว้อยู่แล้วโอเค
ก็คุยกันไว้คุยกันเราบอกกันไปหมดแล้วครับ
ครับทีนี้ หลังจากนี้เนี่ยก็คือจะยังอยู่พรรคเหมือนเดิมจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในระยะนี้ใช่ไหมครับ
คือวันนี้จะมีการประชุมพรรคบ่าย 2:30
อ๋อ ครับ
ก็คงจะมีการพูดคุยกัน
ครับ
ก็คือหนึ่ง เหตุผลของเขาที่เขาโหวตเนี่ยเพราะอะไรอย่างที่ผมนำเรียนก็จะต้องนำเรียนหัวหน้าพรรคนำเรียนกรรมการบริหารพรรค
อืม ครับ ครับ อืม
ก็จะนำเรียนชี้แจงซึ่งที่สองอันที่สองก็คือเราก็คงมีมติ
อืม
หนึ่งในครั้งเนี้ยเราจะขับออกจากพรรคหรือว่าเราจะ
อืม
คาดโทษเขาไว้ก่อน
ครับ
ก็แล้วแต่มติของพรรคที่จะดำเนินการซึ่งปกติที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ไม่เคยดำเนินการที่จะโหวตสวนมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านอยู่แล้วถูกไหมครับ
อ๋อ ครับ อืม
ปกติเขาก็ทำตามอยู่แล้วแต่ครั้งเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องชี้แจงเรา
อืม อืม
ซึ่งฟังคำชี้แจงที่ออกมาเห็นข่าวต่างๆลงมานะครับเพราะว่าผมไม่ได้คุยกับทั้ง3ท่านนี้เลย
ครับ
นะครับก็เขาก็ชี้แจงดี
อืม
ก็มีเหตุผลที่เขาชี้แจงมาแต่เป็นว่าเราก็ต้องฟัง
อืม อืม อืม
กรรมการบริหารพรรคด้วยวันนี้จะมีการประชุมบ่าย 2:30 ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ